สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงเผ็ดหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น เครื่องปรุงก็จะมีพริกแกง หน่อไม้ หมูสามชั้น กะทิ น้ำปลา เกลือเม็ด รสดี แกงกับใบมะกรูดฉีก ส่วนพริกแกงอันนี้ตำเอง ก็จะมีตะไคร้ ข่า ผิวมะกรูด หอม กระเทียม สีเขาก็จะจืดๆ ไม่แดงเท่าไหร่ ก็จะเติมพริกแกงเผ็ดลงไป หน่อไม้นี้ต้องต้มก่อนนะ เพราะเขาอยู่ในกระป๋อง ต้มเสร็จแล้วก็เอามาใส่ถ้วยไว้ เอากะทิใส่หม้อ ตั้งไฟ ที่นี่อากาศเขาหนาว กะทิเขาก็จะเป็นไข่ เร่งไฟนิดนึง ก็จะเคี่ยวเคี่ยวกะทิไปเรื่อย กะทิก็ละลายแล้ว เทครึ่งนึงใส่กระป๋องไว้ เอาพริกแกง เอาพริกแกงใส่ลงไปเลย แล้วก็จะผสมพริกแกงเผ็ดไป 1 ช้อน พริกแกงเผ็ดนี้เขาจะออกเค็มนิดนึง ประมาณนี้ คนไปเรื่อยๆ แล้วให้พริกแกงแดงเขาแตก ไม่ให้เขาเป็นก้อน พริกแกงผัดได้ที่แล้วเอาหมูสามชั้นใส่ลงไป ผัดไปเรื่อยๆ ให้หมูสุกนิดหน่อย ต้องค่อยๆ หมั่นคนนะ เดี๋ยวกะทิไหม้ มาดูกันเลย หมูเริ่มได้ที่ละ เอาหน่อไม้ใส่เลย เพราะหน่อไม้ดองนี้เขาจะนิ่มถ้าเราแกงนานๆ แล้วก็เอากะทิที่เทใส่ไว้ในกระป๋องใส่ลงไป เติมน้ำลงไป 1 ถ้วย กะทิกระป๋องเดียวไม่พอ เขาไม่ข้น จะเอาเติมไปอีกครึ่งกระป๋อง เดี๋ยวเขาก็แตกตัว เติมเครื่องปรุงเลย รสดี กะเอา เติมเกลือนิดนึง ตัดน้ำตาลนิดนึง ปิดฝาไว้ 5 นาทีค่อยมาดู หมูกับหน่อไม้ก็สุกแล้ว เดี๋ยวมาชิมกันเลย จืดไปนิดนึง เติมน้ำปลา ใส่พริกเม็ดกับใบมะกรูดลงไป รออีกแป๊บนึงให้พริกกับใบมะกรูดหอมสุก แกงสุกแล้วปิดเตาเลย ตักเสิร์ฟ กินกับข้าวสวยร้อนๆ แกงเผ็ดหน่อไม้นี่วิกินคนเดียวในบ้าน หอมมาก หมูสามชั้นนี่หั่นแช่ตู้แข็งไว้ พริกแกงก็ตำไว้เสร็จเรียบร้อย เวลาทำกับข้าวก็ง่ายสะดวกสำหรับแม่บ้านต่างแดน เผ็ดหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ก็สุกแล้ว แกงกะทิหมูสามชั้นก็สุกแล้ว ข้าวสวยร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟ ขาดไม่ได้บ้านนี้คือพริกน้ำปลา ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ